ไปหาที่ไหนเนี่ยกินที่ที่จะไป ใครอ่ะเนี่ยไม่ตอบ
ผี
เอานี่แทน
<laughs> กังฟูนี่เองแหละ
ไป ไอโฟนไม่เอาขอนเหรอ
แป๊บ หนึ่ง
อ่ะจะจิ้มเผาว่านทำมันเผาเฮ้ยไม่ใช่เหรอเฮ้ย
มันแหละ
ขอนดี ไปเย่ ไปเฮ้อ้วน
เอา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 
เย็นเย็น
อัดคลิปหายไปไหน
นอน เย็นเย็น
อันนี้เอาชื่อรอดจะแต่ว่าเราจะเปิดได้แค่ฮันหนึ่งอ่ะเอ้า โอ้เจ๋งนะ
เย็นไหม
เข้าไปเลยดีไหม
มันจะเทาได้ไหม อ่ะตัดไม้ทำลายป่าวะนะ
เอา ตัว แล้วตัวกล้องหายไปไหน
ไม่เป็นไรใช้ฉันกินไม่ได้
ช่างมัน
เอาเปิดตอนนั้นนะ โอ้ย
โชคดีจัง
โอ้
มีน้ำมาด้วย
น้ำอะไรอ่ะ
ก็น้ำจากเหมือง
โอเค
ของแท้เหมืองน้ำ ไม่เป็นไรเราไว้ออก
พอดีใจไปนะ ไม่รู้ต่อเองหรือเปล่าเอา เอฟเฟกต์เอล มันฝรั่ง พอนเอ๊ะ อ้าว
ออกเลยออก กิม
ไป
ใน ในทำทางน้ำได้ไหม เราออกไปไม่ได้
ไม่ ไม่ได้อ่ะ
ใช่เราออกไปไม่ได้
ทำพันนะไม่ได้แต่ทำทันบกแทน <laughs> โอ้ย โจใจ
เฮ้ยเงียบ
แล้วไม่เปิดใจกิน เฮ้ยใครเผาป่า
ไม่รู้ หยอกเล่นเราเอง
เผาป่าทำไมอ่ะ
แต่เราแหลกมาก
อ้าว
ยังดีเรารอด
เฮ้ย
ได้ฐาน
เฮ้ยตก โอ้โหอ้าว
อ่ะได้ละ ได้แบบของดีๆบ้างเหมือนเพื่อน
หิวข้าวอีก
เรากินแล้วไข่
อ้าวเรือมีน้ำเฉย
โคตรเกลือ เราได้แบบของโคตรเกลือ
ฮะ โอ้ my god
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยผมที ไม่นะ
ไม่นะคิดว่าร้ายมาโอ้โห
เข้ามาทำไม
โอ้ปิดรูให้
วาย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 
โอ้โชคร้ายจริงอ้าวไฟไหม้เฉย
ไอ้ซอมบี้นั่นแหละ
อ้าว
เราว่าเอาแบบธรรมดาก็ได้ดูดิ ทีเดียวนี่มันจะกลายเป็น เป็นอะไรไม่รู้
แต่มีดาบไหม
เอาชีวิตรอดแบบธรรมดาเนี่ยแหละดีแล้ว แบบเกาะก็ได้แบบเกาะ
อ้าววิเคอร์ไว้
ไม่เป็นไรแค่คุณ
จบมาความเล่นอ้าว โอ้ไม่ต้อง
ได้
เอา
ได้เกลือ เนี่ยแหละมันแหลกเพราะสิ่งนี้ ตกใจหมด
อ๋อมีอันใช้ครับ เอา
ของแท้ครับ ของแท้ครับพี่น้อง
จบ
เอามา
อุ้ย เฮ้เย้ใจดาวเฮ้แล้ว หาภาพสิบชาติไม่เจออยู่ดีอะ ความเร็ว
ว้าว เอ็กซ์ พี ฟรี แต่มันกระจายไปเยอะด้วย
พร เอาอะไรอะ
ได้ทอง
ไม่ใช่อะไร
บายบาย
โอเคละที
เย่ ลัคกี้สักที
เฮ้ย โอเคจิมหมดแล้ว ไอ้ได้ให้เท่าไหร่อ่ะ จิมได้ให้สี่สี่สองบล็อก เล็กหนึ่ง เอเมรอน
เราถาม
เออโชว์ดีจริงแต่ว่าก็โชว์ร้ายไปหน่อย
นี่ นายหาเราได้ไหม
เนี่ย
นายเห็นเราไหม
เห็น
อยู่ไหน
เนี่ยใต้เนี่ย โอ้ย ไม่ไม่ป่า ได้ออกมาได้ไหมปูไม่ตายอ่ะ
เราได้เกลือ
โอ้ย โอ้ my god โอ้ยใจ นายรีบพบอันนี้เถอะ อืม
เนี่ยแหละเล่นแบบธรรมดาก็พอแล้ว ดูดิ สภาพเนี่ย สภาพ เละ
แต่แต่แต่ฉันเถอะ
บอกเลย
ไอ้หันดีมาเพราะว่า
แต่มันก็ได้ของดีแต่เละแค่นั้นแหละ
เอ้ยมี ดินด้วยเฮ้ย
ที่บอก
เอาดินไหม ดินสามารถเป็นทอมมันบล็อกได้เป็นจากอีบล็อกได้
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
มัน
เอา
แต่อันนี้จะให้แย่ บอกบอก มี lucky block แบบไหนที่ดีที่สุด
ถ้าสมมติว่าถ้ามีใครมาหนึ่งคนก็ได้ครับ lucky block เพิ่มอีกนะ
ยกเว้นเราแย่ง
อืม
เดี๋ยวมันมีแบบไม้ด้วย
ใช่ ขอคำที่ตักไม้ไว้
มีแบบ cobblestone มี มีถ่าน มี netherite มี มีนู่น มีนี่ มีนั่น มี เรานายคิดว่าอันไหนมันดีที่สุด
ทำไม้ไว้นะ
แต่แต่ว่า เอาหินดีไหม มันฟาร์มง่าย มันหาง่าย
เออว่าจิมได้เห็ดมา
แค่ทำฟาร์มดินก็ได้ หินก็ได้แล้ว
อุ้ย
แบบเราดู
นายเอาไป
เราจะ
นายเอาไปไป
กิน
เนี่ย ขันเต็มแล้ว
แล้วก็เต็มจะตายแล้ว
โอเค ได้หันดีหน่อย
เอาทองมาอัด
ขอฟูมหน่อยนะอันเนี้ย อ้าวแต่ แต่ย้ายประโยคจริงๆคนเนี้ย เอามันประนาวออกไป อ๋อเป็นแผ่นแผ่น
ยิ้มนายเก็บให้หน่อย
แป๊บนะขอโอ้ยชิปเปอร์จริงค่ะ โอ้ยใช่ขอ
ดูกล่องไม้ วุดไม้ ได้
จิ้มใจขออ่ะนายเนี่ย เอ้ย
กล่องไม้ได้สิ่งนี้
มัน
เอาขยะที่ไม่จำเป็นออก
อ่ะขยะ
มันทำให้เต็มตัวยังไงแหละ
ขยะที่ไม่จำเป็นออกใช่ไหมเนี่ยเนี่ยขยะเนี่ย ขยะเนี่ย เนี่ยขยะเอาออกแล้ว โหดร้ายไหม
แต่ถ้าหากเอา มอที่เราใช้มาคู่กับ lucky block อาจได้แบบ
โอ้โจรโคตรโจร
<laughs> โอ้โหของแบบเยอะแน่ๆ
เออ
เราต้องเปิดเอง แต่ยังไงเราก็ต้องเปิดเอง
อืม
อันเราก็ต้องผลิตส่วนอีก อันเราก็ต้อง
โนหันนะจีป๊อก โอเค่
ใช ทีนี้เราไม่ต้องคราฟเองอีกต่อไป
ใช่แต่ว่า
เปล่าหรอกเราล้อเล่นมันต้องคราฟอยู่ดี
อืม ขอหกอันก่อนนะ ยาฮิเขาว่าจิมได้ยาฮิเยอะอ่ะ
คราฟเถอะมันก็มีเหมือนกัน เพราะว่า แต่ก่อนมันไม่มีประโยชน์ ตอนนี้มันเริ่มมีแล้ว
เพราะว่ามีเหมาะ
มันได้แค่เอนชาร์แค่นั้นแหละ
อืม
หรือไม่ก็เอาไปตกแต่งประดับ
แต่ตอนนี้มีนะเขาว่าใช้ยาจีเปาะได้ มันต้องปุ่มได้อ่ะ มันก็สุ่มได้เอาเอาแปดบล็อกไหม พอขึ้นนะ อ่ะพอขึ้นไปสุ่มกัน
มาตรงนี้ดิ
เปิดเจ้าเปิดคนเปิดโลกเปิดใคร
มันก็มีแบบฟาร์มหินด้วยนะ
โอเค
แต่อันนี้เราจะต้องมี ที เอ็น ที ที่มากพอ อันนี้สร้างง่ายๆมาก
ครับ
ขั้นแรก ลาวา และเราต้องมีอุปกรณ์ที่มากกว่านี้
เฮ้ย อุ้ย ได้เจ้าเอ็นชา
นั่นแหละความสามารถลาพิษ มันจะให้ของที่เป็น enchant
ไอ้นี่นายจิบได้ตัวเอ็นชา วิชิเตเอ้ย
นั่นแหละ
เขาชาร์จดาบอ่ะ
มันเผาใยแมงมุมได้ไหม หากมันเผาได้เราจะ
ก็คือ
เผาให้หมดป่า
เอาไม่ได้
น่าเศร้า
เอ้ย
โอ้ยอด เฮ้ยมันให้ท็อตด้วย
เอ้ยจะดีอ่ะ
เต็ม โอ้ย เอาชุดเกาะไปทิ้งได้ไหม เดี๋ยวกิมน้องหมา แต่เราเอากระดูกไปทิ้ง ไอ้
มีคนจะจู่อยู่อ่ะข้างบนเนาะ
เราเหลืออันหนึ่ง
แกะมาทำไม ฆ่ามันเลย
แต่ได้เนื้อฟรี
เออแต่มัน
ยัมมี่ ทีนี้ได้เวลา
เอาคืน
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอย่าง
เฮ้ย เอาคืน
ขุดหินเนี่ยแหละดีกว่าเยอะนะ เราลองเอาเหล็ก หรือ เอามาทำไม แต่น้ำมัน ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
น้ำสามารถได้มันได้อ่ะ อืม
ล้างวัชพืช วัชผ้า เราได้เหล็กและเราก็ได้ของที่ไม่ดีเลย สงสัยเราจะให้น้องมาอยู่ เผื่อมันได้ดีขึ้น
ไม้ไฟทำอะไรได้อ่ะ อยู่ใกล้ๆนะ ดันออกมามามา
ถ้าหากเป็น ถ้าหากเป็นฟิกเกอร์ล่ะ หนีดีวะ ไม่หนีทำไม
ฉันภูเขาป่าทำไมอ่ะ ไม่ชอบป่าเหรอ
ดูมันดิ ดูมัน
เดี๋ยวใครอ่ะ
ดูดิ ช่วยเราด้วย
วันไหนอ่ะ
อยู่นี่ อยู่
โอ้โห
ฆ่ามันหน่อย ขอบคุณ เดี๋ยวเราไปตรงน้ำ เดี๋ยวเรา
ใคร
ตาย
เฮ้ย เอา
นี่
ตอนนี้เล่นทำไมเล่นนักมันมันแล้วเนี่ย
ใช่นึกว่าเอาชีวิต หลัง ไอ้เสือ เดี๋ยวมันมี มีลาพิษดิ
ใช่ อืม โอ้ย
เดี๋ยวในกล่องมันมีลาพิษและ
โอ้ my god
ลาพิษ
โอ้ my god
My god เอาฟอร์จูน เอาฟอร์จูนมาขุดดีไหม มันจะได้เพชรเยอะขึ้น แต่เราไม่มี
เออไม่ได้ถูกเหตุแล้ว
ไม่ต้องไปขุด ขุดอยู่นี่ไงนี่แหละ ของดี ดีไปหรือเปล่า ทองเนี่ยแหละคนส่วนส่วนใหญ่นะว่า
นะจิม อ้าว เฮ้ย
ไอ้ของไม่ดี What the fuck จิมนายดูสิ่งนี้
อ๋อไม่อยาก
What the
ตาดำนอนเร็ว นอน ไอ้เปรี้ยวนี่หว่า
What
เฮ้ย
Open your eye
เฮ้ย อยากไม่บอลตา
Enderman สวัสดีครับ
โอ้ย ไอ้อัพเจ็บเอ้ย เดี๋ยวที่อัพเจ็บอะนะ
ว้าว ได้ เอ็กซ์ พี ตีทำตีทำไม ตีทำไม ตีทำไม
เฮ้ย ประหารชีวิต
ตีทำไม
มีคนบอกว่ามีคนบอกว่าที่จิมแจ้งหน่อยแจ้งขึ้นหน่อย มีคนคอมเมนต์อะ เฮ้ย เฮ้ยเป็นตับคำทองหรือเปล่า
ไปหา เราไปทำกับดักดีไหม หยอกเล่น ยิ้มระวัง
เฮ้ย เอเดอร์แมนมาปล่อยจริง
แมว มันเป็น Ender แมว
โอ้ย
มันเป็นแมว
แมวตัวไหนครับ
เพราะว่าแท็กเกอร์ซาซาเรียกว่าแมว นั่นแหละมันคือแมว
แมวไหนอะ
แมวเหมียว
มันตายแล้วอะ
นั่นไงอีกตัวหนึ่ง
ป้าหมีไม่ชอบน้ำอะแมวชอบน้ำมาตายอะ
มันก็กลัวจะตายแล้วนะ
อีกใหญ่มันมุมเฉย เฮ้ย โอ้ย อายุเป็นมุมได้ด้วย มันเย็นจริงแล้ว
อันที่หนึ่ง pickaxe iron
อ้าวโดนปุ๊บไปปั๊บเลย
ทำ pickaxe ใหม่ดีไหมวะ
เฮ้ย อืม
ขี้เกียจถือไม้
เอ้ยแต่ใหญ่หอหออันนี้จะโชคดีเปล่านาย
ไม่รู้เผื่อ
เด็ก ขอไปอยู่ที่ศูนย์ที่ฝึกในโลกกันนะ โอเคที่ อีเวน โอเคไปอยู่ในน้ำไป
เราว่าควรจะทำขวานตั้งแต่แรก
ทำบ้านไหม หรือไม่จะทำบ้านเลย
ไม่รู้
ทำบ้านเถอะ คิดฟันบ้านจนแถวนี้ก่อนนะ แถวริมน้ำป่ะ
เราว่าเอาแบบธรรมดาก็ได้มั้งดูความเล็กของมันถ้าหากอยากจะสร้างบ้าน
ใช้ขี้ปอดขี้เดียว อ่ะ คิดฟันบ้านแถวนี้ก่อนนะ เฮ้ยใครชอบคลิปนี้จดไลค์จดแชร์จด subscribe จดติดตามคลิปหน้าเจอกันบ๊ายบายนะ
ไม่